สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เรามีรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันที่ด้านหลังผมนี้เป็นรุ่น Everest Wildtrak นะครับเป็นตัวขับ สี่ ตัวท็อปสุดเลยนะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของตัวรถกันนะว่า Everest Wildtrak คันนี้ขับ สี่ คันนี้แต่งภายนอกภายในอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ มาด้านที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับคันนี้เราก็มีการทำสีใหม่นะครับรถเดิมเขาจะเป็นสีส้มนะครับเป็นรุ่น Everest Wildtrak แต่ลูกค้าขอเป็นสีเทาแลมโบเราก็ลอง ทำสีใหม่ในการพ่นสีใหม่เลยนะครับเป็นสีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นสีที่ยอดฮิตนะตอนนี้ก็ที่เราเรียกก็ว่าเหมือนสีแรปเตอร์นะครับเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับกระจังหน้าเป็นใหม่เป็นคำว่า Ford เอฟ โอ ดี สีดำตัดสีดำด้านนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟสามจุดเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่กับลูกค้านะครับแล้วก็กล้องสามร้อยองศามีเช่นเดียวกันตรงกระจังหน้าแบบนี้นะครับลูกค้าก็มองรอบคันได้นะครับในส่วนของกล้องสามร้อยสิบองศานะครับ ด้านล่างกันชนด้านล่างเป็นชุดแต่งของ Victor ในเวอร์ชั่นของ Everest Wildtrak นะครับก็จะมีคำว่า Victor ตรงด้านล่างแบบนี้นะครับก็เราก็เลยรู้เลยว่าเป็นรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับ ชุดแต่ง Victor เนี่ยก็จะสามารถใส่กับตัวที่เป็น Everest Wildtrak เท่านั้นนะครับถ้าเป็น Everest Titanium Plus เนี่ย Victor เขาจะอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันที่สอง ที่ใส่กับตัว Victor Everest Wildtrak นะครับเซ็นเซอร์หน้า หก จุดเลยสำหรับตัว Everest Wildtrak ก็เซ็นเซอร์รอบคันใส่กับตัวที่เป็นชุดแต่งของ Victor เข้าด้วยกันได้พอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ในไฟตัดหมอก แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับก็เราเปิด ในกลางคืนเนี่ยถ้าเรามีฝนตกหมอกลงเนี่ยก็เปิดไฟตัดหมอกได้เช่นเดียวกันนะครับ กล่องเซ็นเซอร์เรดาร์ Adaptive Cruise Control ตัวนี้กรณีถ้าลูกค้าเปิดระบบให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติบนพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยเราก็เปิดระบบเลยนะครับเราสามารถล็อกความเร็วให้วิ่งให้รถเนี่ยมันวิ่งโดยอัตโนมัติได้โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกนะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องเซ็นเซอร์เรดาร์ที่คอยจับระยะกับรถด้านหน้านั่นเองนะครับทำให้รถเนี่ยมันวิ่งโดยอัตโนมัติแล้วก็มีเบรกช่วยด้วยนะครับ ก็เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go Stop and Go ก็คือรถออกตัวอัตโนมัติกับรถคันหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่ง Victor ของตัว Everest Wildtrak เนี่ยก็จะประมาณนี้ในการทำสีรอบคันเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะครับมีคำว่า Wildtrak เป็นอะคริลิกสีดำด้านแบบนี้นะครับเราก็รู้เลยว่าเป็น Everest Wildtrak อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็น Next Gen ตัวใหม่สำหรับตัว Everest Wildtrak นะครับ ด้านหน้าไฟนะครับไฟเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยเขาจะอยู่กับรถที่เป็น Wildtrak ขับสี่ Raptor แล้วก็ Everest ที่เป็นตัว Titanium Plus ขับสี่นะครับ Everest Wildtrak เนี่ยก็เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับก็หรือว่าเป็นไฟอัจฉริยะตอนนี้ถ้าเราขับรถโหมดกลางคืนเนี่ยไฟเขาจะปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเลยยิงไปด้านข้างซ้ายขวารถขับสวนมาลำแสงไฟเขาลดให้อัดให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ Performance แอล อี ดี แล้วก็สังเกตได้ง่ายคือจะมีเฉพาะ Ford เท่านั้นนะที่เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโครมเดียวกันนะครับ แล้วก็ไฟ C clamp เป็นรูปตัว C แบบนี้เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับก็คือว่าเราไฟไฟ daytime running light ก็คือไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะครับแล้วก็สังเกตได้ง่ายเวลาเปิดสตาร์ทรถขับรถเนี่ยจะมีไฟเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen ของเรานะครับไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในโคมไฟหน้าเช่นเดียวกันนะครับ รุ่น Everest Wildtrak เนี่ยภายในเครื่องยนต์เนี่ย มีการอัปเกรด มีการเปลี่ยนใหม่จากตัว ที หก เดิมที่เป็นเป็น Everest นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องยนต์ของตัว Next Gen Everest Wildtrak เนี่ยมีการอัปเกรดอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในเครื่องยนต์ครับรถเดิมของตัว Everest Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับนี่เป็นสีนี้นะครับลูกค้าขอทำสีเป็นสีเทาแลมโบนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนสีให้ลูกค้าเลยนะครับภายในของตัวสีเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำสีได้นะถ้าทำสีเนี่ยเราต้องยกเครื่องเนี่ยออกทำสีเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับเราก็ทำสีแค่ภายนอกนะครับภายในก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ก็คือสีส้มนั่นเองนะครับในส่วนของตัวรถด้านซ้ายมีน้ำยาของเหลวต่างๆมีอะไรบ้างนะน้ำยาฉีดกระจกกระปุกสีน้ำเงินเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าในการรักษาความสะอาดด้านหน้าบนกระจกได้นะครับตัวนี้แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นมีตำแหน่งแม็กแล้วก็มิลบอกอยู่ลูกค้าสามารถเช็คความพร่องของน้ำยาหล่อเย็นได้นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกของเราเป็นแบบ เบรก แบบไฟฟ้าแล้วนะครับ Electronic Brake Booster นะครับที่นิยมใช้กับรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าอนาคตอาจจะเป็นเอเวอเรสต์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ Next Gen Ford เนี่ยเขามีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะครับก็ทำให้อนาคตอาจจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยลูกค้าควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งในการเช็คของเหลวต่างๆนะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไกลนั่นเองนะครับแล้วก็ควรเปิดฝากระโปรงเช็คของเหลวหรือเช็คความปลอดภัยในภายในเครื่องยนต์รถของเรานั่นเองนะครับ รุ่น Everest Wildtrak เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียงแรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นะเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นั่นเองนะที่เรียกว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ท็อปสุดแล้วสำหรับตัว Next Gen Ford ของเรานะครับเครื่องยนต์นะครับมีการดันเครื่องยนต์ไปสุดกับตัวรถเลยทำให้ด้านหน้าของเครื่องยนต์เนี่ยมีมีพื้นที่กว้างมากขึ้นทำให้การระบายความร้อนต่างของภายในเครื่องยนต์เนี่ยทำได้ดีนะอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับแล้วก็การเปลี่ยนถ่ายอะไรต่างๆทำได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่ามีพื้นที่ด้านหน้าที่มันกว้างมากขึ้นนะครับแผ่นยางครอบเครื่องตัวนี้เอาไว้ลดการรั่วซึมของของเหลวต่างๆเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆแล้วก็ลดการสั่นของเครื่องยนต์ได้ลดเสียงได้ด้วยนะครับก็ถือว่ามี มีประโยชน์ในการใช้งานสำหรับตัวแผ่นยางครอบเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์เรามีการออกแบบใหม่มีการเรียกว่าพัฒนาใหม่ทำให้มีความเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับทำให้ท่อของเราเนี่ยใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ในส่วนของพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีตัวรีเลย์นะครับคอยวัดอุณหภูมิความร้อนความเย็นของตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องต่างเนี่ยจะใช้เป็นตัวของพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดเลยในการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ในส่วนของไดชาร์จหรือ alternator เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับ ไดชาร์จหรือ alternator เนี่ยเขาเรียกว่า สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับจาก สองร้อยสิบ เราเปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ ทำให้มันลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นะแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยในการใช้งานไฟของฝั่งผู้โดยสาร คนนั่งเนี่ยการต่อชาร์จไฟต่างๆทำให้ไฟเนี่ยมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับไฟไม่กระชากเพราะว่าแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีเป็นแบตลูกใหญ่ที่การจ่ายไฟเนี่ยมันค่อนข้างเสถียรมากที่สุดสำหรับตัว Next Gen Ford ของเรานะครับจะมีเฉพาะที่เป็น Ford Next Gen ที่เป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ Next Gen หรือ Everest เนี่ยจะเป็น แบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ด้านข้างรถมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ Everest Wildtrak ของเราเนี่ยมีการเรียกว่ามีการปรับโหลดลง สอง นิ้วนะครับ จากเดิมสูง สอง นิ้ว เราก็กดโหลดให้มันเหลือ สอง นิ้วนะครับทำให้รถมันดูเตี้ยลงนะนี่แบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่โช้คของ Profender แบบ โอ อี เอ็ม นะครับ ของเรามีการเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเป็นโช้คที่เรียกว่ามีการปรับความนุ่มความแข็งโดยอัตโนมัติ มีการปรับ แล้วก็ในตัว sub tank ของโช้คเขาเนี่ยก็จะมีการซับแรงกระแทกได้ดีนะครับทำให้รถเนี่ยมันขับได้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับซุ้มล้อ สี่ นิ้วแบบวิกเตอร์นะครับสีดำเงาแบบนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาให้หมดเลยนะครับก็ถือว่า ชุดแต่งสวยงามนะครับโช้ค Profender แล้วนะครับช่วงล่างเราอัปเกรดใหม่แล้ว ยางแม็ก ใช้ของอะไรนะครับแม็กเป็นของเวก เวก วี เอฟ ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นลายกระแสที่ว่ามีเรียกว่าตอนนี้เป็นทรงยอดฮิตเป็นลายยอดฮิตที่ Ford Next Gen Everest เนี่ยเขาใส่กันเยอะนะครับ วี เอฟ ศูนย์สาม ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นของ Wake แบรนด์ไทย เป็นล้อ foaming ที่มีความเบาแล้วก็มีความแกร่งแล้วก็เหนียว ใส่ยางของ Toyota Open Country ยาง อาร์ ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางโตโยที่เรียกว่าวิ่งทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้มีความนุ่มแล้วก็สามารถขับทางออฟโรดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับของเราเปลี่ยนเป็นเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นเบาะเป็นเบรกของ Brembo เบรก Brembo ตัวนี้ก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะจานเบรกเนี่ยเขาจะสี่ สี่ร้อยห้า มิลนะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยสามร้อยแปดสิบ มิลเป็นแบบหกผดแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเบรกที่เรียกว่ามีการเสริมจานเบรกใหม่ให้มีการเบรกที่ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ Brembo ตัวนี้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็เรียกว่าถ้าเราใส่กับพวก Cayenne ตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่เอเวอเรสต์ที่ตรงรุ่นเช่นเดียวกันสีเบรกตัวนี้เราสามารถทำสีได้นะครับสีเขียวสีส้ม สีเทาสีดำเราสามารถเลือกสีได้แบบนี้นะครับลูกค้าก็ ขอสีเขียวแบบนี้เลยก็สวยๆแบบนี้นะครับก็ลูกค้าก็เลือกสีได้นะครับช่วงล่างแบบนี้ระบบความปลอดภัยครบครันแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest Wildtrak นะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การจ่ายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี อาร์ เอ็ม การพลิกคว่ำแล้วก็ เอช แอล เอ Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชัน ระบบปลอดภัยถือว่าครบครันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเราก็มีกล้องสามร้อยสิบองศารอบคันนะมีไฟสองทางให้ด้วย ตอนนี้ถ้าลูกค้า เปิดล็อกประตูเนี่ยก็จะมีไฟสองเท้าเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวแบบนี้นะครับบันไดข้างเดิมจากโรงงาน side step เราก็สามารถขึ้นเหยียบได้กันลื่นได้ด้วยนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak อยู่ข้างประตูรถเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะมีเซ็นเซอร์ blind spot ตอนนี้ถ้าลูกค้าขับรถอยู่รถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนสีส้มแบบนี้กระพริบตรงกระจกมองข้างทำให้เราได้รู้ว่ามีรถมาด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่มาพร้อมกับตัวที่เป็นตัวท็อปนะเรียกว่าเซ็นเซอร์ blind spot นะครับ เบ้าลงมือเราใส่กันรอยให้ลูกค้า ตอนนี้ถ้าลูกค้าเปิดประตูรถเนี่ยก็จะเป็นเป็นหรือว่ามันกันรอยกันสีรถเป็นรอยได้นะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless ปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ปุ่มกดฝาท้ายสองครั้งฝาท้ายจะเด้งขึ้นนะครับแล้วก็มีสลักดึงใต้กุญแจนะครับลูกค้าก็สามารถเอามาบิดล็อกกุญแจประตูแบบ manual ได้กรณีถ้าเราใช้กุญแจไปนานแล้วกุญแจเกิดความเสียหายหรือแบตหมดเราก็สามารถล็อกประตูแบบ manual ได้แบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกรถได้เลยหรือกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยเราก็เอาสลักกุญแจเนี่ยมาล็อกเด็กฝั่งผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับ เรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่เราก็เอาสลักกุญแจเนี่ยมาบิดล็อกประตูรถไม่ให้ประตูเนี่ย มันเปิดได้เวลาเราขับอยู่เด็กอาจจะเกิดเสี่ยงอันตรายได้นะครับก็บิดล็อกประตูได้เลยนะครับก็เป็นการปลอดภัยที่ Ford เขามีมาตั้งแต่ตัว gen ก่อนนะครับ gen Next Gen ออกมาก็ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ทำมาได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ ฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มใสๆแบบนี้เลยก็ทำให้รถมันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกันซาติดเพิ่มเติมราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้สำหรับรุ่น Everest Wildtrak ก็จะสามารถใช้งานได้ใส่ rack ราวหลังคาเพิ่มเติมได้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบ การใช้งานที่หลากหลายสำหรับตัว Everest Wildtrak คันนี้นะครับ ด้านท้ายของเราเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อเราเปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้านะครับเรียกว่าเป็นของ Brembo Cayenne แบบนี้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยสี่ร้อยห้ามิลด้านท้ายเนี่ยสามร้อยแปดสิบมิลนะครับก็คือจานเบรกด้านหน้าจะใหญ่กว่าด้านท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยของรุ่น Everest ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีตัว Wattlink Wattlink ก็จะช่วยในการใช้งานเวลาลูกค้าขับด้วยความเร็วเข้าโค้งหรือขึ้นคอสะพานเนี่ยจะมีการกระโดดหรือการเหินเนี่ยทำให้ช่วงล่างของรถเนี่ยมัน smooth มากยิ่งขึ้นรถไม่โยกไม่โยนเพราะว่า Wattlink เนี่ยเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถให้มีความ smooth หรือความนิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของรุ่น Everest Wildtrak เนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับก็เหมือนรุ่น Titanium Plus ของเรานะครับ Full แอล อี ดี เป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยแล้วก็ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาพร้อมไฟถอยหลังนะครับกล้องถอยหลังเนี่ยตอนนี้ถ้าลูกค้าถอยหลังเนี่ยก็จะที่ภาพจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ คำว่า Everest Wildtrak ก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เป็นอะคริลิกเพิ่มเติมเข้ามานะครับกันชนท้ายเป็นทรง Victor เป็นทรงแบบท่อคู่เหลี่ยมแบบนี้นะครับจะมีอยู่สามแบบที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นท่อคู่เหลี่ยมทรงกลมเหลี่ยมหรือจะเป็นเลขแปดเหลี่ยมก็ได้นะครับนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นเป็นแบบท่อเหลี่ยมนั่นเองนะครับกุญแจของเราเป็นแบบ smart keyless กรณีถ้าลูกค้าจะเปิดฝาท้ายเนี่ยก็กดสองครั้งนะฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่เรียกว่าใช้ hands-free ได้นะครับลูกค้าเตะเท้าก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับภายในของรุ่น Everest Wildtrak เนี่ยก็จะกว้างขวางนะครับเราก็เรียกว่า อุปกรณ์เดิมที่เราต้องตกแต่งให้ลูกค้าเนี่ยเราก็คืนส่งกลับลูกค้าหมดเลยนะครับภายในก็จะถือว่าบรรทุกของได้นะแบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับเบาะแถวสองแถวสามสามารถพับนอนได้นะครับลูกค้าเดินทางไกลพาครอบครัวเที่ยวนะครับก็สามารถเป็นที่นอนได้พักสายตาได้นะครับหาที่นอนมาปูได้เลยก็สามารถนอนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในของรุ่น Everest Wildtrak เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ สำหรับฝั่งผู้โดยสารคนขับของรุ่น Everest Wildtrak นะเบาะก็ไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้ไปทิศทางนะครับเราก็สามารถเลื่อนหน้าเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็ปรับเอนเบาะได้แล้วก็มีการนวดหลังด้วยตัวนี้นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับลูกค้าจะปรับตั้งพวงมาลัยก็ดึงสลักใต้พวงมาลัยแล้วก็ยืดเข้ายืดออกได้นะครับก็ขึ้นลงได้เลยนะครับพอเราเซตได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเราก็บิดล็อกที่ใต้พวงมาลัยได้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอของฝั่งคนขับเนี่ยมีการใช้งานมีการวัดค่าอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าของรุ่น Everest Wildtrak นะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าจะเซตค่าอะไรตั้งค่าอะไรก็กดที่ฝั่งพวงมาลัยด้านขวาได้เลยกดสามขีดเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอของคนขับ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับก็มี My View นะครับเดินทางน้ำมันสถานะออฟโรดการลากจูงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของโทรศัพท์เสียงนะครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่าก็มีกำหนดค่ามาตรวัดนะครับแล้วก็มาตรวัดความเร็วรองนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวโหมดซ่อมบำรุงยนต์เนี่ยก็จะเป็นการเช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับเราจะเช็คได้เลยนะครับในส่วนของโหมดซ่อมบำรุงมีอะไรบ้างมีแรงดันลมยางระบบตรวจจับลมยางนะข้อมูลเครื่องยนต์คุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับคุณภาพของน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าปกติเราใช้รถรุ่นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมาเช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องถ้าเราใช้เป็นตัว Next Gen ของตัวรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องแล้วครับเรากดมาที่เมนูที่มุมอะไรด้านขวาแล้วก็เช็คจากตัว oil light ได้เลยแล้วก็ดูว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ต้องถ่ายนั่นเองนะครับ การใช้งานของตัวหน้าจอของเมนู สิบสองจุดสี่ นิ้วก็เป็นการเซตค่าหน้าจอฝั่งพวงมาลัยด้านขวาอย่างเดียวเลยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control มี Lane Keeping นะครับการรถออกนอกเลนมี Limit คือเรียกว่าจำกัดความเร็วเราจะจำกัดมันเท่าไหร่เรากดเข้าไปแล้วก็เซตบวกที่ความเร็วที่หน้าจอก็จะขึ้นให้เราเป็นสีเขียวแบบนี้ในการเซตความเร็วแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วก็ล็อกความเร็วที่เท่าไหร่แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ Adaptive หรือให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยก็กดที่ ระบบ Adaptive แล้วก็เซตที่ความเร็วบวกลบได้เลยนะครับ ระบบก็จะขึ้นเป็นให้เราได้เลือก ล็อกความเร็วอัตโนมัติในการให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติแล้วก็มีการขับขี่เบรกอัตโนมัติแล้วก็ในส่วนของตัวเรียกว่ากะระยะความห่างรถคันหน้าแล้วกดสามขีดตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับก็จะบอกระยะความห่างรถคันหน้ากี่ขีด ตั้งได้หนึ่งขีดนะครับแล้วก็สี่ขีดสามขีดสองขีดลูกค้าจะตั้งความห่างกับรถคันหน้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ จอ สองจุดสี่ นิ้วฝั่งคนขับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีด้านบนเนี่ยก็วัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับแล้วก็ ตำแหน่งของน้ำมันความร้อนของน้ำมันเกียร์ความความร้อนของน้ำมันเครื่องเลขไมล์ของตัวน้ำมันในถังว่ารถเรามีเนี่ยวิ่งน้ำมันในถังกี่โลถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็จะบอกความเร็วแบบดิจิตอล ในจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับตำแหน่งของเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม นะครับเราเข้าเกียร์ไหนอยู่ไฟสีเหลืองก็แสดงตัวตำแหน่งเกียร์นั่นเองนะครับเป็นไฟสีเหลือง พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านกลางบอกตำแหน่งของ Airbag ของเรามี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยรอบคันนะครับ จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วมีลูกเล่นอะไรกันบ้างเรากดไปที่ ตัว การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของจอมีอะไรบ้างนะครับ โหมดควบคุม โหมดเสียงรับรายการโทรศัพท์ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ระบบรถยนต์นะครับทั่วไป การเชื่อมต่อ การอัปเดตซอฟต์แวร์ โหมด ระบบ เสียงสั่งงานด้วย Ford นะครับ แล้วก็โหมด Wireless ต่างๆ ลูกค้าก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด แอปพลิเคชันต่างๆ มีวิทยุในการโทรศัพท์ การต่อบลูทูธ ลูกค้าเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ย ก็สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับในการใช้งาน หรือว่าเรา ใช้งานผ่านระบบไร้สาย Apple CarPlay Android Auto ไม่ต้องใช้สาย ยู เอส บี ให้มันยุ่งยากแล้วนะครับ การเปิดกล้อง สามร้อยสิบ องศานะครับ เราก็จะดูกล้องรอบคันได้ของรถเราเนี่ยว่ามีอะไรมากีดขวางรอบคันรถเราบ้างนะครับ เราก็สามารถซูมด้านหน้าด้านข้าง ด้านท้ายได้เลยนะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เกียร์เราเป็นเกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเอง เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยนะครับ สามารถ change เป็นเกียร์ธรรมดาได้ ลูกค้ากดไปที่ตัว M แล้วก็สามารถ C change เป็น Select Shift ได้ สิบ สปีดเลยนะครับ เกียร์ไฟฟ้าก็ถือว่ามีเฉพาะตัวที่เป็น Everest Wildtrak แล้วก็ Everest Titanium Plus เท่านั้นนะครับ ระบบถอยจอดอัตโนมัติ เรากด P ค้างไว้ ระบบเข้าซองเทียบข้าง หรือระบบถอยจอดเข้าซองโดยอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะระบบ traction control ระบบปรับโหมดออฟโรดกดเข้าไปเนี่ยระบบออฟโรดเนี่ยก็จะขึ้นให้เราได้ใช้งานของตัว เอช ดี ซี ลงเขาอัตโนมัติ แล้วก็ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าในการขับทางออฟโรดนั่นเองนะครับ ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ two high four high four low นะครับเมื่อเราปรับหมุนโหมดไปด้านซ้ายนะครับระบบปรับโหมดก็จะขึ้นให้เราปรับ หก โหมดเลยที่หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ ปรับโหมดออฟโรดมีอะไรบ้าง มีปกตินะครับ Eco โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง และก็ทราย หก โหมดในการปรับโหมดออฟโรดสำหรับตัว Everest Wildtrak ขับ สี่ คันนี้นะครับ เมื่อเราปรับโหมดแล้วเนี่ยเราจะกลับไปที่โหมดปกติ แล้วก็หมุนซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนย้อนกลับทวนเป็นเข็มนาฬิกานะครับ ก็ถือว่าโหมดเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลย หก โหมดในการปรับโหมดนะครับ เมื่อเรามาอยู่ที่โหมดปกติเนี่ยระบบขับ สอง ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ โหมด four low เราต้องเข้าเกียร์ N ก่อนหรือเกียร์ว่างนะครับแต่การใช้งานถึงจะขึ้นทางชันได้แบบ four low ได้นะครับ เรากด four low เข้าไปเนี่ยระบบหน้าจอเขาจะฟ้องให้เราเข้างานใช้งานของตัวเกียร์ N หรือเกียร์ว่างนั่นเองนะครับเราก็เลื่อนตำแหน่งเกียร์ที่เกียร์ว่างระบบ four low ถึงจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ภายในรุ่น Everest Wildtrak ก็จะเป็นภายในเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับภายในก็โซนหน้าเนี่ยก็สามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับภายในสวยงามแบบนี้เลยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับมีซันรูฟ moonroof ลูกค้าสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับภายในด้านบนก็ถือว่าใช้งานแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับถือว่าสวยงามแบบนี้เลยครับตัว Everest Wildtrak คันนี้นะครับ สำหรับพี่ๆเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Everest Wildtrak คันนี้ราคารถ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกว่ารุ่น Everest Wildtrak เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดสำหรับตัวรถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับคลิปนี้เราก็มารีวิวให้พี่ได้ดูกันสำหรับตัว Everest Wildtrak คันนี้ทำสีเทาแลมโบนั่นเองนะชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งที่สวยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พี่ได้ชมกันคลิปนี้สวัสดีครับ